แล้วคันนี้สวยจังเว้ยพี่มิวพี่มิวรถคันนี้ อะอะไรเนี่ย
อ้าว ขออีกที
ถามเรื่องรถก่อนโอ้โธ
โอเคโอเค
รถคันนี้ทำไมสวยจังเลย
อ๋อมันก็รถที่มิตซู JMC แต่งไงครับ
โอ้ยฝีมือเนี่ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
อ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าคันนี้ไม่สวย ลูกค้าคันนี้เป็น FC จากชลบุรีครับพี่ยอดครับใช้โปรออกรถดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
อ่าแต่ของแต่งเนี่ยมีการซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมนะ
อ๋อ
คันนี้เนี่ยพี่ยอดซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติม สามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ได้แพ็กเกจ full option แบบนี้เลยครับผมนี่ มาดูกันว่าคันนี้ครับแต่งอะไรสวยครับเริ่มจากรถคันนี้ครับเป็นสีขาวเมื่อรถเป็นสีขาวครับพี่ยอดบอกว่าฉันต้องการความพรีเมียมดูสวยๆเพราะว่าเมียพี่ชอบนี่เลยตัวโครเมียมครับอักษรครับเข้ากับโคอะไรนะขำอะไรวะ
อืม ชอบชอบตรงเพราะเมียพี่ชอบอย่างเงี้ย
ก็จริงๆพี่ยอดบอก
อ่า
อ่ะเข้ากับกระจังหน้า cross โครเมียมตรงรุ่นนี่ครับมีโครเมียมเพิ่มเติมแบบนี้ดูสวยอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ถัดลงมาด้านล่างกับชุดแต่งนี่ บี เอ็ม Sport
เฮ้ยตอนนี้เขากำลังมาเนี่ยชุดเนี้ย
ชุด ใช่ครับเป็นชุดแต่งที่ในสมัยหนึ่งในรุ่น Xpander ปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด บูมแบบหนักๆอ่าพอ
อ๋อ
Xpander สองพันยี่สิบสอง ไม่มีพอโผล่มา ยี่สิบสาม ไม่มีชุดแต่งนี้
อ่า
ซึ่งจากซึ่งชุดแต่งนี้เพิ่งกลับมานั่นคือน้องหูแดงแบบนี้ครับนี่รถคันนี้เลยดูดุดันดูเท่ดูสปอร์ตแบบนี้ครับ
นี่
ชุดแต่งด้านหน้าที่ว่าดูดุดันครับมันต้องเข้ากับด้านหลังแบบนี้ครับนี่ด้านหลังครับเป็นตัดดำด้านแบบนี้ครับ บี เอ็ม Sport มีเส้นสปอร์ตสีแดงแบบนี้มี diffuser พร้อมท่อคู่โครเมียมสีโครเมียม มันก็โครเมียม
เฮ้ย
แล้วจะพูดโครเมียมซ้ำทำไม
ทุย
จากความสวยรอบคันแล้วนะครับตอนนี้เป็นออปชั่นเสริมครับนี่มือจับเนี่ยโครเมียมอยู่แล้วนะครับใส่เบ้ามือที่เป็นโครเมียมแบบนี้เพิ่มเข้าไปครับก็ทำให้รถดูสวยดูเท่ยิ่งขึ้นนะครับคิ้วกันศาสตร์ครับนี่ถ้าสังเกตนะนี่คือรุ่น Extra รุ่นพิเศษครับนี่ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ
เฮ้ย ว้าว
เป็นไงโครเมียมทั้งคัน <laughs> แล้วก็คันนี้เราจบด้วยความดุดันเหมือนชุดแต่งก็คือ rack หลังคาครับพอเราใส่ rack หลังคา Carry Boy หนึ่งจุดหก เมตรเข้าไปนะครับด้วยความใหญ่อันพอดีอ่ะแล้วก็มีตะข่ายติดมาให้ด้วยนะครับอ่าแบบนี้ครับก็ทำให้รถดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับพี่ยอดครับสาย
ว้าว
camping touring ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็ rack หลังคานี้ผมบอกได้เลยว่าจำเป็นแน่นอนเพราะว่านั่งครบเจ็ดของขึ้นด้านบนครับผม
อ๋อ
ชเวฟเฮฟเฮฟไล่มาตั้งแต่ชายบันไดข้าง
เฮ้
<laughs> เริ่มนี่สครับเพจสองชั้นแบบโครเมียมอีกแล้วนะครับอ่าบอกเลยรถคันนี้เน้นหรูครับสครับเพจสองชั้นที่ว่าสวยกันรอยได้แล้วเจอพรม วี ไอ พี ครับ หก ดี ครับนี่คือพรมหนา สิบสาม มิลอ่าเป็นพรม หก ดี นะครับสีแดงได้สีดำภรรยาก็ชอบ หวานเจี๊ยบถ้าพูดถึงภายในนะครับ สิ่งที่เราทำการเปลี่ยนแปลงนะครับคือนี่ครับ จอเดิมของเขาเนี่ยเป็นวิทยุ touch screen ได้ขนาด เก้า นิ้ว แต่เราทำการเปลี่ยนเป็นจอ สิบสาม นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าจอตัวนี้เนี่ยสามารถดูภาพรอบคันได้แบบนี้เลยนะ นี่ดูรอบคัน ดูซ้ายดูขวา จอดตรงไหมอ่า หรือหรือจะดูด้านหน้า ดูด้านหลัง ดูมุมซ้าย ดูมุมขวาแบบนี้ก็ได้ รู้ไหมครับ ประโยชน์ของการที่มีกล้องแบบนี้คืออะไรครับ คือเวลาเราถอยเข้าช่องจอดเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่ะถอยถอยเก่งอยู่แล้ว แต่การที่เห็นภาพด้วยก็เพิ่มความมั่นใจไงว่ารอบคันเราไม่ได้มีวัตถุอะไร อ่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยบางทีการจอดโดยที่เห็นภาพด้วยอาจจะ perfect เลยก็ได้นะครับ หวานเจี๊ยบ แล้วถ้าพูดถึงรถครอบครัวครับ สิ่งที่ภายในพลาดไม่ได้เลยครับ คือนี่ครับ ระบบ entertain น้องๆ หนูๆครับเฮ้ย เป็นไงฮะ ตลอดการเดินทางนี้ครับ น้องไม่เหงาครับ เราก็ไม่เหงาครับเพราะน้องดูไปเสียงดังไปครับ นี่คือจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบ Smooth and Slide เพียงกดปุ่มเดียว นี่ครับ เขาจะมาหยุดในตำแหน่งของเขาโดยที่เราไม่ต้องใช้มือง้างเลย และทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอหน้า จอเพดาน กล้องรอบคัน เรารับประกันจัดเต็มให้ สอง ปี กุ๊กกูกุ๊กกูในรถคันนี้นะครับ เราได้ติดตั้ง item หนึ่ง item ที่เป็นของใหม่ และเชื่อว่าหลายคนชอบ นั่นคือระบบ Blind Spot หรือแจ้งเตือนมุมอับสายตาครับ ดูที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเลน แล้วมีรถเข้ามาข้างหลัง หรือเลนทางซ้ายทางขวาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ เจ้าตัวกระจกตัวนี้ครับจะมีไฟกระพริบแบบนี้ แล้วมีเสียงเตือนเราด้วย ดังนั้นนะครับเขาจะบอกว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัย
อ่าหรือเนี่ยเช็ดหน้าด้วยนะ
เอาละ และสุดท้ายนะครับ นี่คือระบบที่เอาใจเมียแบบสดๆเลยครับ ไม่ว่าภรรยาท่านไหนทุกคนก็ต่างต้องชอบอันนี้ นี่คือประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับ และวงเล็บให้ด้วยนะครับว่านี่คือกล่องทองครับ กระบอกโช้คใหญ่ เปิดปิด smooth แบบนี้ครับ กดทีเดียวปิดพรุ่งนี้ และเขาจะค่อยๆปิด
อืม
ค่อยๆปิด ค่อยๆ แล้วก็ดูดอ่าเป็นไงครับ
อ๋อ
ปิดแล้วดูด <laughs> โอเคครับ นี่คือระบบที่คันนี้ได้ทำการติดตั้งให้ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า สเกิร์ต เซนเซอร์ blind spot ชุดแต่งรอบคัน บันไดข้างรวมถึงประตูท้ายไฟฟ้า และภายในอันหรูหราอย่างเช่นพรม วี ไอ พี นะครับ ทั้งหมดนี้พวกเรามิตซู JMC เนรมิตให้แล้วนะครับ และคันนี้นะครับ ค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ Xpander Cross Hybrid สีขาวกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแต่งจัดแบบนี้เพียงเพิ่มแพ็กเกจ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใส่มะนาวกับขิงนิดหน่อย
เปรี้ยวจี๊ดเฮ้
ต้มยำ หิวครับหิว โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยคันนี้ครับ แล้วถ้าคิดถึง Xpander คิดถึงพวกเรามิตซู JMC มะมิวและน้องโก๊ะตี๋ครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ